เตือนมือใหม่ที่อยากมีตะกร้า ติ๊กต๊อก Shop เพื่อรับค่านายหน้า ติ๊กต๊อก Shop ตอนนี้ถ้าผู้ติดตามของคุณไม่ถึง หนึ่งพัน คนไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ จะเชื่อมต่อได้เฉพาะ TikTok Seller เท่านั้น ก็คือคุณจะต้องขายสินค้าของคุณเท่านั้น แล้วก็ให้ขายได้ ห้าร้อย ออเดอร์ขึ้นไป คุณถึงจะ สามารถเชื่อมต่อกับ ติ๊กต๊อก Shop ได้นะคะ เราจะเข้าไปดูกฎระเบียบของ ติ๊กต๊อก Shop ยังไง เข้าไปดูตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้พี่เกดจะพาไปทำค่ะ ก่อนจะไปดูกดใจคอมเมนต์แชร์ให้พี่เกดด้วยนะคะ คนใหม่กดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆได้เลยค่ะ
เข้ามาที่หน้าช่องของเรา แตะสามขีดด้านขวาบน แตะเครื่องมือผู้สร้าง แตะ ติ๊กต๊อก Shop สำหรับครีเอเตอร์ เข้ามาแล้ว จะโผล่หน้านี้ขึ้นมานะคะ นำเสนอสินค้าที่คุณชื่นชอบผ่าน ติ๊กต๊อก Shop นะคะ กฎระเบียบของ ติ๊กต๊อก Shop ได้ออกมาใหม่แล้วเนาะ ก็คือ หากต้องการเข้าร่วมบัญชีจะต้องมีความน่าเชื่อถือ ปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติของชุมชนของเรา และปฏิบัติตามการรักษาเกณฑ์คุณสมบัติ ซึ่งได้แก่ปฏิบัติตามนะแนวทาง ปฏิบัติของชุมชน ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองคือผู้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คน ข้อที่สามมีอายุ อย่างน้อย สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ หากยังไม่ตรงตามข้อกำหนดในเวลานี้ให้โพสต์ คอมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องและสมัครใหม่ในอนาคตค่ะ เนาะ ถ้าครบ ถ้า หนึ่งพัน คน หนึ่งพันหนึ่ง คนขึ้นไป เขาก็จะให้สมัคร ติ๊กต๊อก Shop สำหรับ Creator ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบใหม่ที่ อ่าเขาประกาศมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนาะค่ะเนาะ หรือว่าก่อนหน้านั้นละมั้ง แต่ว่าเพิ่งจะเห็นเนาะ สำหรับ ช่องที่ผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ จะต้องทำ คลิปที่มีคุณภาพเนาะออกมาแล้วคุณถึงจะผ่านกฎ พอพอผ่านกฎ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนขึ้นไปแล้ว ก็จะเป็นนายหน้า TikTok Shop ได้นะคะ ถ้าถ้าเรา เชื่อมต่อโดย TikTok Seller เนี่ย เราจะต้องมียอดออเดอร์มากกว่า ห้าร้อย ออเดอร์ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะ เป็นนายหน้า TikTok Shop ได้เนาะค่ะเนาะ กฎระเบียบก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะ สำหรับคนใหม่ที่อยากมีตะกร้าในหน้า TikTok Shop เนาะ ให้เพื่อนๆคนใหม่เข้ามาเช็คดูกัน